<laughs> สวัสดีครับ มาพวกเราชาวไทยในวันนี้ จงร่วมใจทำความดีให้ในหลวง แทนถ้อยคำพร่ำเพ้อเป็นลมลวง ว่าจงรักแหนหวงด้วยดวงใจ เริ่มโดยการทำดีมีศีลสัตย์ เริ่มโดยการรู้อดออมมัธยัสถ์เป็นนิสัย ซื่อสัตย์สุจริตเป็นวินัย มีน้ำใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน จะไม่โกงไม่กินและไม่ช่อ จะประพฤติตามคำพ่อสมานฉันท์ จะยึดมั่นศีลสัตย์ทุกๆวัน จะเรียนรู้และเท่าทันความเปลี่ยนแปลง จะอยู่อย่างสุขสงบสว่างใส รักษาสิทธิความเป็นไทยอย่างแจ่มแจ้ง ความจงรักความภักดีที่แสดง คงไม่ต้องแจกแจงถ้าจริงใจ อย่าดึงฟ้าลงมาคุ้มกะลาหัว เพราะปกปักรักตัวจนวุ่นไหว แอบอ้างสร้างเรื่องไปทำไม ทำคือทำไม่คือไม่ให้กล้ารับ มาเพื่อนผองพี่น้องใต้ร่มฉัตร พร้อมลงมือทำให้เห็นชัดตามลำดับ ให้คิดดีและทำดีกันเถอะครับ ช่วยกันทำช่วยกันปรับขยับกัน นับแต่นี้จงทำดีให้ซึมซาบ ไม่ใช่ทำเพื่อสร้างภาพไม่สร้างสรรค์ จงทำดีมีน้ำใจให้แบ่งปัน คือของขวัญให้ในหลวงด้วยดวงใจ วันละกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลาย ให้เลวและดีต่างกัน คิดให้ดีว่า กรรมนั้น เป็นตัวกำหนด เผ่าพันธุ์ของคนเรา คนเราเกิดมาอยู่ในวัฏฏะ เกิดแก่เจ็บตาย อย่าโลภมาก ในบางครั้ง ทำอะไรไว้ไม่ดี กรรมมันก็จะตามทัน ในที่สุดก็ล้มเหลว ไม่สามารถทำอะไรที่ สำเร็จได้ เพราะมีกรรมเป็นของตนเอง นั่นแหละครับ